สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้ มาทำไอ้เคฟล่า ไอ้ที่เปิดสวิตช์ประตูนะครับของดีแม็กนะครับ ตัวสี่ประตูนะ เนี่ยยังเห็นกันอยู่ อ่าสีเราพ่นเรียบร้อยแล้ว เราขัดเราพ่นเรียบร้อยแล้วครับ สีรองพื้นเรียบร้อยแล้ว นี่คือตัดฟิล์มเพื่อจะชุบนะครับ
เราต้องดูด้วยนะครับ จะจัดลายถูก
นี้คู่นี้ครับ นี้คู่นี้ อ่า ต้องขีดด้วยนะครับ ว่าไหนหัวไหนหาง อ่ะนี่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ ลงฟิล์มเรียบร้อยครับ เอาแบบนี้เลยง่ายๆ เอานะ นี่ นี่เสียไปทีนะครับตรงนี้ รูมันเยอะจะทำยากหน่อยปึ๊บครับดูครับ เป็นไงครับประมาณนี้ นี่ผมให้ดูใกล้ๆ แสงไฟไม่ค่อยพออ่ะเห็นไหมครับ อันนี้ครับประมาณนี้ อ่ารอบแรกปล่อยๆก่อนนะครับ สามรอบสามรอบ ต่อรอบสามเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้มาดูครับสวิตช์กระจกตรงประตูนะครับ อ่า ของ อี แม็ก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพ่นแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับ ตากแดดได้แห้งรอส่งงานครับ
ถูกใจกดไลค์ ชอบใจกด ซับสไครบ์ ครับ ขอบคุณครับ